ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้น อัตราการใช้น้อย ฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมก็รับหน้าที่นำเสนอเรื่องราวข่าวคราวในแวดวงการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นไปตามคำแนะนำของแฟนๆรายการที่ได้แนะนำมาว่าอยากจะให้คุยเรื่องอะไร นะฮะ เมื่อวานนี้ผมได้คุยเรื่องของ วันสิ่งแวดล้อมโลก แล้วก็วันข้าวชาวนาไทย เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา แม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปแล้วนะฮะและผมก็ทิ้งท้ายไว้ว่า ปัญหาของการทำนาข้าว นะฮะหรือพืชอีกหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง มะพร้าว ปาล์มน้ำมัน ยางพารา นะ ทำไมผมไม่พูดถึงอ้อย เพราะอ้อยได้รับการแก้ไขปัญหาแล้ว เราจะเห็นว่าสมัยก่อนนั้น อ้อยเนี่ย ก็จะมีการเดินขบวนประท้วง ทุกครั้งหลังตัดอ้อย นะฮะระหว่างชาวไร่กับโรงงาน และที่สุดเราก็แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน ด้วยระบบเกษตรแบ่งปัน หรือจะเรียกว่าแบ่งกันก็แล้วแต่นะฮะ คือ แบ่งกันระหว่างชาวไร่อ้อยกับโรงงานน้ำตาล ผลปรากฏว่าในวงการอ้อยนั้น ในปัจจุบัน โรงงานต้องเอาอกเอาใจชาวไร่อ้อย และเชิญชวนให้ชาวไร่อ้อยเอาอ้อยมาส่งให้โรงงานของตัวเอง นะครับทิดบ้วนวังมาได้รับเชิญจากลูกศิษย์ หลายครั้ง นะให้ไปบรรยาย ให้กับเจ้าหน้าที่ ฝ่ายพืชไร่ฝ่ายไร่ของโรงงานที่ไปส่งเสริมการปลูกอ้อยให้กับเกษตรกร ว่าจะปลูกอ้อยยังไงให้มันดีได้ผลผลิตมีเทคนิคในการไป โน้มน้าวจิตใจหรือว่าเป็นที่ ถูกตาต้องใจของชาวไร่ยังไง อันนี้ผมก็ไปทำหน้าที่มาบ่อยครั้งโดยเฉพาะเมื่อช่วงยังหนุ่มๆเดินทางได้สะดวกกว่านี้ นะครับ และ บ่อยครั้งที่ไปงาน ของชาวไร่คืออะไร คือเจ้าของโรงงานเนี่ย พาชาวไร่อ้อย นะไปเลี้ยงประจำปีครับ พาไปพักรีสอร์ท อาหารการกินพร้อม เพื่อเอาอกเอาใจชาวไร่อ้อย เสถียรภาพราคาก็ดี นะฮะแล้วก็การได้รับการดูแลจากโรงงานก็ดี คราวนี้หันไปมองชาวนา มีไหมครับแบบนี้ ไม่มี ชาวนานึกอยากปลูกข้าวอะไรปลูกเสร็จปุ๊บพอเกี่ยวข้าวมา ลานตากข้าวก็ไม่มี นะเกี่ยวเสร็จ เอารถเกี่ยวมาใส่รถบรรทุก ไปลงสีเลย เพราะฉะนั้นปัญหาเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง ข้าวเปียกข้าวแฉะความชื้นสูง ถูกตัดราคาแล้ว ถูกตัดราคาแล้ว เรื่องของเครื่องชั่ง อันนี้ก็แล้วแต่มโนธรรมของแต่ละโรงสีว่าเป็นยังไง นะไม่สามารถจะไปตอบโต้ไป เรียกร้องอะไรได้เขาว่าไงก็ต้องว่ากันตามนั้น นะฮะนี่คือปัญหาว่าเกี่ยวข้าวเสร็จยุ้งฉางเก็บมีไหมไม่มี นะ แล้วก็เก็บรักษาไม่เป็นแล้วด้วยในยุคปัจจุบันนี้ นะครับเพราะสมัยก่อนปลูกข้าวไว้กินใส่ยุ้งไว้ นะแต่เดี๋ยวนี้ปลูกข้าวแล้วขายก็ลดมาไปเลยผมก็พูดเป็นสำนวนว่าเดี๋ยวนี้ปลูกข้าวเสร็จ พอได้ข้าวมารีบไล่แห่ข้าวไปลงสี แล้วลงสีก็ บอกว่ามันชื้น นะแล้วลงสีจึงจะไปลดความชื้นด้วยการไปตากข้าว ร้านตากข้าวชุมชนไม่มีแต่ถ้าชาวนากับโรงสี ผูกกันเมื่อไหร่1โรงสี200ชาวนาหรือ100ชาวนา นะใครจะปลูกวันไหนกี่คนจะปลูกวันไหนแล้วเกี่ยววันไหนนะทยอยปลูกทยอยเกี่ยว นะแล้วทยอยส่งข้าวเข้าโรงสีเป็นคนกลุ่มเดียวกัน เมื่อข้าวได้มาก็แบ่ง นะได้ราคาเบื้องต้นไปก่อนจากนั้นก็มีมาตรการในการแบ่งซึ่งเรื่องนี้ ต้องอาศัยกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรนะ มากระทรวงอุตสาหกรรม มาช่วยกันคิด เพราะว่าข้าวมันเป็นพืชอุตสาหกรรม ข้าว ข้าวโพดมันสำปะหลังมะพร้าวปาล์มน้ำมันอะไรที่ผมว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องแปรรูป และผมก็มีความหวังของผมลึกๆว่าก่อนที่ผมจะลาจากโลกนี้ไปเนี่ยก็หวังว่าระบบ ทำนาแบบระบบที่เรียกว่าเกษตรแบ่งปันน่าจะเกิดขึ้น แต่ทุกวันนี้ มันเป็นระบบตามยถากรรม ได้ข้าว ก็ผลักไปโรงสี โรงสีจะว่าไงก็ต้องว่าอย่างนั้น นะฮะก็ไม่รู้จะทำไง พอจนก็หนักๆนะฮะก็ไปเดือดร้อนโรงสีแล้วคราวนี้ก็ไปขอกู้เงินโรงสีกู้ไปกู้มาอ้าวที่นาทั้งหมดตกไปของโรงสีไปแล้วนี่มันเป็นอย่างนี้ คราวนี้ถ้ามองในแง่ของการเพาะปลูก นะครับ ถามว่าพี่น้องชาวนาวันนี้ปัญหาใหญ่คืออะไร พันธุ์ข้าวครับ ที่ว่าพูดถึงพันธุ์ข้าวนั้น ไม่ได้หมายความว่าพันธุ์ข้าวเราไม่ดีนะ พันธุ์ข้าวเราในยุคปัจจุบันนั้นนักวิชาการเกษตร ก็คิดดูตั้งแต่ผมเป็นนิสิต มีกข1เวลานี้กข100กว่าแล้ว นะครับที่กำลังจะประกาศพันธุ์ในเร็ววันนี้ นะฮะเพราะฉะนั้น ก็อยากจะบอกว่า พันธุ์ข้าวดีๆเรามี แต่ ความเข้าใจในการใช้พันธุ์ข้าว อันนี้อาจจะยังเป็นข้อด้อยและที่สำคัญ ปริมาณที่ต้องใช้ปลูก กับปริมาณพันธุ์ข้าวที่มีเนี่ยไม่พอครับ ไม่พอกัน การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อให้ชาวนาได้มีพันธุ์ข้าวที่เราเรียกว่าพันธุ์ขยายไปปลูก นะฮะ มีไม่พอเพียง แม้ในปัจจุบัน จะมีภาคเอกชน เข้ามาร่วมผลิต พันธุ์ข้าวพันธุ์ดีเพื่อให้พี่น้องชาวนาเอาไปปลูก ก็ยังไม่พอเพียงและราคาก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์สูงอยู่ นะครับหมายความว่าไงหมายความว่า ข้าวจะมีเมล็ดพันธุ์คัดเมล็ดพันธุ์หลัก ซึ่งอยู่ที่สถานีและอยู่ที่นักวิจัย แต่เมื่อไหร่ที่เป็นเมล็ดพันธุ์ขยายคือให้เอาไปขยายพันธุ์ปลูก ชาวนาเอาไปปลูก และ ชาวนาของเรายังมีจุดด้อยว่า ไม่เคยทำนา เพื่อที่จะผลิต หรือรักษาพันธุ์ข้าว เอาไว้ใช้ให้ คงคุณสมบัติของพันธุ์ข้าวนั้น ส่วนมากก็เกี่ยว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  แล้วก็เอาไปขายเหลือไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้ทำพันธุ์โดยไม่ได้ทำแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยเฉพาะ นี่ อย่างนี้ก็ต้องทำไง อย่างนี้ก็ต้องว่า ทางราชการก็ต้อง มีงบประมาณเพิ่มเติม ในการที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้พอเพียงต่อความต้องการของพี่น้องชาวนา หรือศูนย์ข้าวชุมชน จะต้องผลิตแต่ถ้าเมื่อไหร่ข้าวเข้าระบบ นะเกษตรแบ่งปัน แบบเดียวกับอ้อย ผมว่าระบบนี้ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะอะไรเพราะว่าในหนึ่งกลุ่มที่ปลูกข้าวส่งโรงสี จะมีคนที่ปลูกข้าวแบบมีฝีมือ ก็จะถูกคัดเลือก ไปเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับกลุ่ม โรงสีเรียกว่ากลุ่มโรงสีกันแล้วกัน อย่างที่ผมชอบพูดว่า1โรงสี200ชาวนา1โรงสี100ชาวนาหรือ1โรงสี50ชาวนา ก็มีปริมาณพื้นที่ปลูกเท่าไหร่จะปลูกข้าวพันธุ์อะไรและพันธุ์ข้าว พอถึงเวลาต้นฤดูปลูก ก็ไปรับจาก โรงสีเพราะว่าได้มีคนผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์ข้าวดีนะฮะ และใช้ถูกสถานที่นะครับ คำว่าถูกสถานที่หมายความว่าไงหมายความว่าข้าว ผลิตมา 1,000 มันไม่ได้แปลว่าข้าวพันธุ์นั้น จะใช้ได้ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ไม่ใช่ครับ ข้าวบางสายพันธุ์อาจจะเหมาะที่จะปลูก นะฮะเป็นข้าวไร่หรือข้าวบางพันธุ์อาจจะปลูกทางภาคเหนือบางพันธุ์อาจจะปลูกภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน หรือข้าวบางพันธุ์อาจจะเหมาะปลูกในพื้นที่เขตชลประทาน และคุณสมบัติของพันธุ์ข้าว มันจะมีความต้านทานโรคอะไร แมลงอะไรและมันอ่อนแอต่อโรคอะไรแมลงอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวนาจะต้องรู้เป็นเบื้องต้นและ เมื่อได้เมล็ดพันธุ์ดีมาแล้ว ปริมาณของเมล็ดพันธุ์ที่จะใช้หว่านต่อไร่ ก็ต้องดีด้วยนะอ้าวโปรดติดตามรับฟังกันต่อไปนะครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร